ให้มือรู้สึก ว้าว
ไหนทำดิลองทำดิ มีตัววี
ก็มี
กลัวเหรอ
กูออกมาได้ กูไม่กลัวกลัวใครด้านด้านในมีนะ ด้านนอกข้างนอกก็มี ข้างนอกนู่นอ่ะข้างบนมี โอ้มา
เออ
คุณเล่ตัว โอ้เพื่อมึงไม่ยิงมึงทำคุยอะไรวะกูอุตส่าห์ยิงลงไปแล้วตัวนึงแล้วก็ไปชวนเพื่อทำ กูจะเปลี่ยนกูทำคุยอะไรก็ไม่
เฮ้ยเข้าหัว มียิงหัวด้วยไง
ก็ปืนนี่มียิงให้แต่กระสุนเขาไม่มีนะ ยิงอะไรยิงมันคู่มาดิ
มาแล้วมาแล้ว จะไปดักตรงบันไดเลยมาแล้ว
เอา
เรียบร้อย
มึงต้องแบบเรียบร้อยหรอกขนาดมึงมึงยังไม่ได้คิวเลย damage ก็ดู damage ดิ
damage เขาออก
ไปเล่นตัวคนเดียวก็บอกว่ามีคนเยอะข้างนอกก็มีก็จะไปฐานะไปเข้าไปข้างในคนเดียว มันทำตัวแบบนี้ตลอดไอ้เหี้ย เวลาถ้าสมมติว่าเขาอยู่ไกลใช่ป่ะหรือไม่ไม่ยอมเข้าไปแต่ถ้าเขาอยู่ใกล้ๆนะทำตัวมันเหมือนกับไฮไลท์เขาก็ไม่รู้
อะไร ไข่เป็ดอร่อยไหม
อะไรเขาดื่มนมนมนมแต่ไม่ใช่นมจืดนะนมหวานแต่เขาตอนแรกเขาไปซื้อเขาจะซื้อนมหวานใช่ไหมแต่เขาลืมดูไงมันได้นมจืด
อืม กินนมเขาไหม
จืดไหม
แซ่บนะ
เขารู้ว่ามัน
ของแซ่บเลยเลยเนี่ย
แต่เนี่ยใช้ความมาแน่ๆเลยข้าบูก็มาข้าล่างก็มาแน่ๆเลย
กลัวเหรอ
แต่เพื่อไม่เป็นไรหรอกเขาไม่กลัวเขาบอกแค่เพื่อไม่เป็นไรหรอกถ้ามือตุยเดี๋ยวก็คงเกิดก็พอ
<laughs> ใช่ไหม skin อันนี้มันแจกใช่ปะเขายังไม่ได้รับเลย ไม่ได้เกิดแล้วล่ะบี
เขาไม่ได้เปิดเลย เออ
เออ